รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีก อุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212
สนับสนุนรายการโดย เวอร์เด้ คาเฟ่ แอนด์ เรสเตอรอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับคุณพลอยร้อยเรื่องราววาไรตี้ทุกวันพุธค่ะเวลาบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้คุณพลอยพาท่านผู้ชมทางบ้านมาดูเรื่องความสวยความงามเห็นหน้าคุณพลอยไหมคะเปล่งเป็นประกายแต่พลาดไม่ได้มีคนนั่งรอเราอยู่ด้านในคอยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะตามพลอยเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ โอ้โหเดินเข้ามาก็เจอสามสาวความสวยงามเห็นไหมคะท่านผู้ชมทางบ้านคะเราจะมีแผนกต้อนรับแต่ก่อนที่เราจะไปเจออะไรนะผู้บริหารใช่ไหมคะคุณตุ๊กตาวันนี้คุณตุ๊กตามาถึงหรือยังเอ่ย โอ้โหไม่ได้เราต้องเจอคนสวยนะคะพักสักครู่ดีไหมคะก่อนเจอคุณตุ๊กตาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้คุณพลอยนั่งอยู่ด้านในเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าคุณพลอยนะคะวันนี้จะทำสวยกับตัวเองก็เลยมีลูกสาวคนสวยมาตอนนี้ก็โอ้โห ไม่รู้ว่าออร่าจะประมาณไหนพบกับ ว่าไงลูกด้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมชื่ออะไรนะบอกอีกสักครั้งให้ชัดๆนี่
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะคะ ชื่อนับค่ะฉัตรนันท์เถาสิริพันธ์ค่ะ วันนี้จะมาดำเนินรายการแทนคุณแม่ เพราะว่าจะส่งคุณแม่ทำสวยค่ะ สวยอยู่แล้วต้องสวยขึ้นอีกค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะสวยลูกเราต้องพบผู้บริหารก่อนนะอีกหนึ่งท่านเพราะผู้บริหารท่านนี้จะเป็นคนดูแลเราอย่างดีพร้อมคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะ และ CEO ของคลินิกก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณพี่ตุ๊กตานั่นเอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวยมากๆเลยคุณพี่ตุ๊กตาผู้บริหารเขาคือสวยมาก
ใครสวยคะ
ทั้งคุณแม่ทั้งผู้บริหารของคลินิกนี้เลยค่ะ
จบค่ะค่อยยังชั่วหน่อยค่อยชื่นใจหน่อยเนาะเพราะความสวยความงามต้องเกิดจากที่นี่
ใช่แล้ว ซึ่งนับเนี่ยมาตั้งแต่เช้าค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนเข้าคลินิกเนี้ยเข้าจนเราสองคนแม่ลูกเวียนหัวนะคะแม่เข้า
ไม่เวียนธรรมดานะอิ่มอีกต่างหาก
คนเข้าเยอะมาก คุณพี่ตุ๊กตารบกวนแนะนำตัวให้นับหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะตุ๊กตานะคะเป็นผู้บริหารของ Liviana Clinic Plus นะคะ
ใช่
ค่ะ
สวยมากผู้บริหารที่นี่ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเป็นผู้นำเทรนด์เลยในเรื่องของยาเนอะซึ่งวันนี้นาบะแนะนำให้คุณแม่มาทำสวยด้วยตัวคูรินั่นเองตัวเนี้ยทำไมที่คลินิกอื่นยังไม่ค่อยมีคะ
ไหนคุริหยิบมาสักหน่อยสิ
นี่เลยค่ะคุณแม่ที่หนูจะให้คุณแม่ทำแล้วสวยแน่นอนค่ะคุณพี่ตุ๊กตาช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นคลินิกแรกๆที่มีตัวนี้
อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของกลุ่มยกกระชับนะคะเลยอยากแนะนำให้คุณแม่นะคะที่แบบว่าสวยอยู่แล้วสวยขึ้นไปอีกนะคะจะได้ดูแบบว่าเอ้ยมาแล้วแบบ
ฉ่ำวาว
ใช
ประทับใจตั้ง่แต่ครั้งแรกที่เข้ามาเลยนะคะตัวนี้
ซึ่งยังไม่ค่อยมีที่คลินิกไหนมีนะคะที่นี่เป็นที่แรกๆเลยค่ะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเข้าไปทำสวยระหว่างนี้คุณแม่จะไปคลีนหน้าเลยไหม
ฮะ ไปคลีนหน้าแล้วหนูก็ต้องทำหน้าที่ต่อนะเพราะว่าความสวยนี่ไม่สามารถจะใครจะชิงกันไม่ได้เลยนะวันนี้ต้อง
อยู่แล้วค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูจัดการตรงนี้แทน หนูให้คุณแม่ทำก่อนเลย
ให้ทำก่อนเหรอคะ
ใช่คุณแม่ไปทำสวยนอนรอหนูได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูดำเนินรายการแทนคุณแม่เลย
เอาอีกแล้วค่ะเขาจะยึดอำนาจอีกแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำไง
ให้ลูกได้ไหมล่ะให้ลูกได้ไหมล่ะ
ก็จัดไปอ่ะเพราะเห็น
<laughs>
อะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออจริงเหรอไปทำจริงเหรอ
ใช่ค่ะทำออกมาแล้วสวยปังตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
คุณแม่พร้อมหรือยังอยากสวยหรือยังต้องถามคุณแม่ก่อนว่าอยากสวยกว่านี้หรือยัง
แม่พร้อมแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ว้าย
ไม่ใช่เมื่อวานนะตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ยังว่าได้เลยคือจริงๆพร้อมมากเลยค่ะท่านผู้ชมคือใจเราเนาะก็เห็นคุณตุ๊กตาบอกว่าเกี่ยวกับตัวเนี้ยทำให้เราปัง
ใช่ค่ะ
อะไรปัง
หน้าค่ะหน้าปัง
อ๋อหน้าปังค่ะอ๋อหน้าปังรายการปังอะไรทุกอย่างปังหมดเนาะ
ปังหมดปังปุริเย่ทุกอย่างเลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเนาะคุณลูกกับคุณตุ๊กตาคุณพลอยจะไปคลีนหน้า
ค่ะ
แล้วก็คอยไปดูว่าจะต้องทำยังไงอะไรแบบไหนใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะสักครู่หนึ่งค่ะ